สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมค่ะ ที่ทำง่ายๆผสมง่ายๆภายใน สาม นาทีนะคะ เป็นขนมปังแผ่นนะคะ ใส่ครีมโยเกิร์ตค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆนะคะ ใช้ส่วนผสมแค่ สาม อย่างเท่านั้นค่ะ ทำออกมาแล้วรสชาตินะคะ นุ่มละมุนแล้วก็หวานอร่อยลงตัวมากๆค่ะ เราใช้ส่วนผสมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมที่มาม่าใช้ก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ วันนี้มาม่าทำทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลป่นค่ะ หรือเพื่อนๆใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะตีผสมนะคะ ให้ตัวครีมเนี่ยขึ้นฟูกันก่อนค่ะ มาม่าจะตีให้ขึ้นฟูเพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับแข็งจนตั้งยอดนะคะแค่ทำให้เป็นเนื้อครีมก็ใช้ได้ค่ะ พอตีผสมนะคะ จนข้นได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมโยเกิร์ตค่ะ จะเป็นโยเกิร์ตชนิดหวานหรือว่ารสธรรมชาติก็ได้นะคะ มาม่าใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้เป็นโยเกิร์ตรสหวานนะคะ ก็สามารถลดน้ำตาลป่นลงไปได้เลยค่ะพอใส่โยเกิร์ตแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆตะล่อมตะล่อมค่ะ ให้ตัวโยเกิร์ตกับครีมเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เข้ากันดีได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมถุงนะคะ มาม่าจะใช้เป็นถุงร้อนธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็ตักครีมของเราเนี่ยใส่ลงไปค่ะพอใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยค่ะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหลือปลายนะคะ เพื่อไว้ตัดค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมในส่วนของขนมปังค่ะ มาม่าจะใช้เป็นขนมปังแผ่นนะคะ ประกบคู่กันแบบนี้ แล้วก็ตัดขอบค่ะพอตัดขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆบีบขอบเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวขนมปังเนี่ยอยู่ตัวค่ะ เวลาเราใส่ไส้ลงไปจะได้ไม่ทะลักออกมาง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะนำครีมของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเอาพอประมาณนะคะ เอาที่สามารถปิดขนมปังได้ค่ะ วันนี้มาม่าใช้เป็นขนมปังเนยนะคะ ก็จะมีสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะเวลาเราทานเนี่ยก็จะยิ่งหอมๆด้วยค่ะ พอใส่ครีมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ปิดขอบให้เรียบร้อยค่ะ พอปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ครีมเพิ่มลงไปอีกค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าครีมของเราจะหมดค่ะ มาม่าทำทั้งหมดได้สามชิ้นแบบนี้นะคะ ครีมโยเกิร์ตสูตรนี้นะคะ รสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ หอมๆมันๆเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ เพราะว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สาม นาทีนะคะ เพื่อนๆก็จะมีขนมง่ายๆไว้ทานกันแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากถูกใจมากๆ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ